คนไทบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะป่าลิงง่อนเด้อค่ะเด้อ ป่าเรดเบอร์รี่ค่ะ มันมักเกิดแบบป่าแบบนี้อะค่ะ ป่าเป็นหินๆ แบบบ่ค่อยมีต้นไม้แหมค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลก็ปีนตั๊วค่ะ ปีนเนินจักหน่อยค่ะ ดกดกค่ะ ดกกว่าป่าที่คนไทบ้าน ชาแนลไปกับน้องอีกคนหนึ่งอีกค่ะ แต่ว่าหั่นมันเป็นป่าบ่หนา เขาสิมักเกิดแบบนี้แหมค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เขาเอิ้นดกค่ะ เนี่ย เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ เห็นบ่ ดกคักดกแน่ แต่ว่ายามเฮาตักน่ะค่ะ เฮาต้องจับต้นมัน ถ้าเป็นลักษณะซุมต้นแบบเนี้ยค่ะ จับต้นจักหน่อยแหมค่ะ ถ้าบ่จับต้นก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเขาดกเกินแหมค่ะ เพราะถ้าเขาดกเกินปุ๊บ เฮ็ดให้มันนั่น ต้นมันขึ้นนำน่ะค่ะ ต้นมันก็สิตาย คนไทบ้าน ชาแนลเฮ็ดต้นขึ้นหลายต้นแล้วค่ะ ดกคัก กองเฟีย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 อยู่แหมค่ะ มึงค่ะ มาค่ะ แพนให้เบิ่งไกลๆ เลยค่ะ โอ้ย สนุก คักแน่มึงเนี่ย กองเฟียเฟียอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาสิมาเกิดเป็นจุ่ม เป็นจุ่ม เป็นจุ่มแหมค่ะ เขาสิบ่เป็นป่าคืออย่างป่าสนน้อยแหมค่ะ ป่าอันนี้มันเป็นป่าเนิน เขาสิมักเกิดป่าเนินแบบนี้ล่ะค่ะ ดกกองเฟียเฟียอยู่ หน่วยบ่ค่อยใหญ่ ลูกค้าก็สั่งมาอีก 5 กิโลค่ะ บัดนี้คนไทบ้าน ชาแนลก็โอเคเขาอยู่ดอก แต่ว่าเขาก็บอกว่าบ่ฟ้าวแหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลเฮ็ดแบบนี้ค่ะ เขาดกหลายเห็นบ่ค่ะ เหง้าเขาก็สิขึ้นนำแหมค่ะ เขาดกหลายค่ะ เห็นบ่ เออ มันต้อง มันส่วนขึ้นจั่วๆ เอาบ่ได้คืออย่างป่าที่คนไทบ้าน ชาแนลเฮ็ดให้เบิ่งป่านั่นแหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ มันอยู่แต่ก้อนหินเด้ค่ะ เนี่ย มักป่าแบบนี้ค่ะ นี่เขาเอิ้นคือมันดก ปีที่แล้วมันดกสิล่ะค่ะ ป่านั่นป่าที่คนไทบ้าน ชาแนลถ่ายให้เบิ่งคือกันค่ะ เขาก็สิดกจั่งซี้ล่ะค่ะ ดกคักดกแน่ ดกพร้อมหน่วยน้อยพร้อมแหมค่ะ อันนี้คือหน่วยบ่ใหญ่เด้ค่ะ คักแน่ คนไทบ้าน ชาแนลมาพอรอแฟนพาไปขายแหมค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานเลิก 6 โมงแลง ต่างคนไทบ้าน ชาแนลบ่ทันได้หัดขับรถอยู่อาทิตย์นี้ก็เลยสิถ้าแฟนจักหน่อยแหมค่ะ ก็เลยขี่มอไซค์ตอดๆ มาตักใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะค่ะ ขี่มอไซค์มาถึง 5 นาทีดอกค่ะ ก็เลยก็มาฮอด ก็มาตักถ่า ได้ประมาณถังหนึ่งนี่ล่ะค่ะ ตอนเช้าคนไทบ้าน ชาแนลไปหาเลาะเห็ดอยู่ เห็ดมันราคาดีเนาะ มึงค่ะ น้อยๆหนึ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮาไปหล่อนสิก็พอลอดตาเฮานี่ล่ะค่ะ เนี่ย คนไทบ้าน ชาแนลตักบ่ได้ค่ะ เพราะว่าต้นเขาสิขึ้นนำแหมค่ะ ต้นเขาขึ้นนำ ถ้าเขาเกิดแบบเนี้ย มันบ่คือเกิดอยู่ป่านั่น นี่ค่ะ กองเฟียเฟียอยู่เห็นบ่ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่ คักแน่ หลายคักหลายแน่ มันตักยาก มันต้องเอามือจับนำแหมค่ะ จับต้นนำ ถ้าสั่นต้นเขาก็หลุดแหมค่ะ มึงนี่ มีแต่กอใหญ่ๆ เฟียๆอยู่ แต่ว่าเผอิญว่าบางกอนะ เห็นบ่ค่ะ น้อยๆเกินประมาณ แต่ว่าก็ตักได้บ่ ก็ตักได้คือกันค่ะ แต่ละหม่อง อันเนี้ยคือว่า เนี่ย ดกเขาเป็นแบบนี้อะค่ะ ถ้าเขาดกนะคะ ดกอีหลีแบบเนี้ย เหลียวไปหม่องใดก็ดกไปเบิด แต่ว่าเขาจะอยู่ห่างๆกันไหมค่ะ คักเนี่ย กองเฟียเฟียอยู่ คนไทบ้าน ชาแนล ถ่ายเบิ่ง เห็นบ่ค่ะ กองเฟียๆอยู่ มันคาใบซื่อเด้ค่ะ ถ้าเฮาเบิ่งโดยตรงๆ เห็นบ่ อันนี้คือเอิ้นดกค่ะ ปีที่แล้วเขาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ป่าใดกับป่านั่น ปีนี้คนที่เขาซื้อเขาบอกว่าปีนี้น่าจะหลาย บ่แม่นเด้ค่ะ ปีที่แล้วหลายกว่า คนไทบ้าน ชาแนลบอกเขาอยู่เมื่อวาน ปีนี้บ่ค่อยหลาย แล้วราคาก็บ่แพงพร้อมปีนี้ค่ะ ปีที่แล้วหลายคัก ราคาก็แพง ปีนี้จั่งใดเห็นราคาถูกแหมค่ะ คักแน่ โอ้ย คนไทบ้าน ชาแนลตักจุ่มนี่ก็คือสิเมือบ้านเลยล่ะค่ะ พอดีแหละ ขับรถไปเฮ็ดกับข้าวไว้ พอดีแฟนมาก็ให้เพิ่นกินข้าว กินข้าวแล้วก็สิพากันไปขายล่ะค่ะ คือยังดอกไม้เนาะค่ะเนาะ หายก็อีหยัง หายก็ดอกไม้บ้านเฮาแหมค่ะ แดงคักแดงแน่ EP นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนไทบ้าน ชาแนลเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากช่องให้เด้อค่ะเด้อ